สวัสดีครับ เคยเป็นกันไหมครับ เวลาเดินเข้าไปในร้านขายยาแล้วแบบ โอ้โห เจอกับชั้นวางยาแก้หวัดที่เรียงกันเป็นตับจนตาลายไปหมด วันนี้เราจะมาแกะเรื่องนี้กันให้เคลียร์ๆไปเลยครับ นี่แหละครับคำถามคลาสสิกเลย อาการเนี่ยมีทั้งน้ำมูกไหล ทั้งคัดจมูก บางทีก็มาเป็นแพ็คคู่เลย แล้วทีเนี้ยจะเลือกยาตัวไหนดีล่ะ ให้มันเป๊ะกับอาการที่เราเป็นอยู่มากที่สุด เรามาว่ากันที่ตัวอาการเจ้าปัญหานี่ก่อนเลยดีกว่า คือจริงๆ แล้วเนี่ยน้ำมูกไหลหรือคัดจมูก มันอาจจะดูไม่ใช่อาการที่ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่ามันกวนใจสุดๆ กระทบชีวิตประจำวันของเราได้ไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงไปครับ เพราะถ้าเราเข้าใจยาที่มีอยู่เนี่ย เราก็จะเลือกตัวช่วยที่ใช่ได้ไม่ยากเลย ซึ่งหลักๆ แล้ว ยาสำหรับอาการพวกนี้เนี่ย มันมีอยู่ สอง กลุ่มใหญ่ ๆ ด้วยกัน เอาละครับ ทีนี้มาทำความรู้จักกับยา สอง กลุ่มหลักที่ว่ากันเลยดีกว่า ว่ามันคืออะไรกันแน่ที่จะมาช่วยจัดการกับอาการหวัดกวนใจพวกนี้ มาดูกันเลยครับว่าแต่ละกลุ่มทำงานยังไง จะได้เลือกใช้ได้ถูกจุดเป๊ะๆ มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยครับ ตัวนี้หลายคนน่าจะคุ้นชื่อกันดีอยู่แล้วนั่นก็คือ ยาแก้แพ้ หรือถ้าเรียกชื่อทางการแพทย์หน่อย ก็คือแอนตี้ฮิสตามีนนั่นเองครับ แล้วมันทำงานยังไง ง่ายๆเลยครับ ยาตัวนี้จะเข้าไปบล็อกสารในร่างกายที่ชื่อว่าฮิสตามีน ซึ่งเจ้าฮิสตามีนเนี่ยแหละครับ ที่เป็นตัวการหลักเลย ที่ทำให้เรามีน้ำมูกไหลๆ คันๆ หรือจาม พอยาไปบล็อกมันได้ปั๊บ อาการพวกนั้นก็จะค่อยๆ ดีขึ้นครับ อืม แล้วถ้าไม่ได้มีแค่น้ำมูกไหลอย่างเดียวล่ะ แต่ดันมีอาการคัดจมูกหายใจไม่โล่งด้วยอ่ะฮะ อันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของยากลุ่มที่ สอง แล้วล่ะครับ นั่นก็คือยาลดอาการคัดจมูก หรือที่เรียกว่า decongestant หลักการทำงานของยาตัวนี้ก็คือ มันจะเข้าไปช่วยทำให้หลอดเลือดในจมูกที่มันบวมเป่งอยู่เนี่ยหดตัวลงครับ พอมันหดตัวอาการบวมก็ลดลง ช่องจมูกก็จะเปิดโล่งขึ้น ทีนี้เราก็จะหายใจได้สะดวกขึ้นนั่นเอง โอเคครับ ตอนนี้เรารู้จักยาหลักๆ ทั้งสองกลุ่มแล้วเนอะคำถามต่อมาที่สำคัญมากๆก็คือ แล้วจะเลือกใช้ตัวไหนเมื่อไหร่ดีล่ะ เอาล่ะครับ ในส่วนนี้เราจะมาจับคู่ยาให้ตรงกับอาการกันเลย สมมุติว่าปัญหาหลักเลยคือน้ำมูกไหลไหลไม่หยุดเลย แบบนี้ยาแก้แพ้คือคำตอบครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะยาแก้แพ้เองเนี่ยมันก็มีให้เลือกอีกหลายแบบเหมือนกัน และนี่คือประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เกี่ยวกับยาแก้แพ้ คือมันจะมีอยู่ สอง รุ่น หรือที่เขาเรียกกันว่า สอง generation ซึ่งมันต่างกันชัดเจนเลยนะฮะ รุ่นที่หนึ่งเนี่ยประสิทธิภาพดีมากนะ แต่ข้อเสียตัวเป้งๆเลยคือมันทำให้ง่วงมาก ในขณะที่รุ่นที่สองเนี่ยเขาพัฒนาขึ้นมาเพื่อลดผลข้างเคียงเรื่องอาการง่วงนี่แหละครับ คือมันจะง่วงน้อยกว่ามากๆเลยทำให้เหมาะกับการใช้ตอนกลางวันมากกว่า อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างชื่อยาที่เราจะเจอกันบ่อยๆ ตามร้านขายยานะครับ รุ่นที่ หนึ่ง ก็อย่างเช่นคลอเฟนิรามีน ตัวนี้คลาสสิกเลย ส่วนรุ่นที่ สอง ที่ง่วงน้อยก็จะมีพวกเซทิริซีน หรือลอราทาดีน พอเรารู้จักชื่อสามัญของยาพวกนี้ไว้เนี่ย ก็จะช่วยให้เราเลือกซื้อได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เอาละครับ สลับมาดูฝั่งของอาการคัดจมูกกันบ้างดีกว่า ว่ายาลดอาการคัดจมูกเนี่ย มันมีรูปแบบไหนให้เราเลือกใช้ได้บ้าง คือมันมีให้เลือกหลายฟอร์มเลยครับ มีทั้งแบบที่ใช้เฉพาะที่อย่างพวกยาพ่นจมูก ยาหยอดจมูก แล้วก็มีแบบที่เป็นยาเม็ดสำหรับกินเข้าไปเลย แต่มีจุดที่ต้องระวังมาก ๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะยาลดคัดจมูกที่เป็นแบบเม็ดกินเข้าไปเนี่ย คือยาชนิดนี้มันอาจจะส่งผลกระทบกับเรื่องหัวใจและความดันโลหิตได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษจริง ๆ ครับ ก่อนจะไปถึงช่วงสรุปกัน มีอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือ ข้อควรระวังในการใช้ยา เพราะแน่นอนว่าการใช้ยาให้ได้ผลดีที่สุดเนี่ย มันต้องมาพร้อมกับความปลอดภัยด้วยเสมอ ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่า ยาที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นแค่การบรรเทาอาการเท่านั้นนะ ไม่ได้ไปฆ่าเชื้อหวัดให้หายไปจากร่างกายเรานะครับ คือช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น แต่ตัวหวัดเองก็ยังต้องใช้เวลารักษาตัวมันเอง แล้วก็เหมือนกับยาทั่วไปเลยครับ ยาพวกนี้ก็อาจจะมีผลข้างเคียงได้บ้าง อย่างเช่น ปากแห้ง คอแห้ง ง่วงนอน ปวดหัว หรือบางคนอาจจะมีอาการคลื่นไส้ได้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ จะมีบางตนที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลย อย่างเช่นในเด็กเล็ก ๆ เนี่ย ควรปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกรก่อนเสมอเลยครับ เพราะยาบางตัวอาจจะมีผลกับระบบประสาทได้ ส่วนกลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัว อย่างเช่น ความดันโลหิตสูง ก็ต้องระวังมากๆเลยกับการใช้ยาลดคัดจมูกแบบกิน และท้ายที่สุดแล้วนะครับคำแนะนำที่ดีที่สุดเสมอเลยก็คือ ถ้าไม่แน่ใจให้ปรึกษาเภสัชกรก่อนซื้อยาครับ การปรึกษาเนี่ยจะช่วยให้เราได้ยาที่ตรงกับอาการจริง ๆ ปลอดภัย แล้วก็ยังช่วยป้องกันไม่ให้เรากินยาซ้ำซ้อนโดยไม่จำเป็นด้วย แน่นอนครับว่ายาเป็นตัวช่วยที่ดีเลย แต่ว่าการจะหายจากหวัดได้เร็วขึ้นเนี่ย การดูแลตัวเองในด้านอื่น ๆ ก็สำคัญมากๆ และมองข้ามไม่ได้เลยนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเราทำอะไรเพิ่มได้อีกบ้าง หลักการง่าย ๆ ที่ได้ผลดีเสมอเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง. พักผ่อนให้เยอะ ๆ ให้ร่างกายได้มีเวลาซ่อมแซมตัวเอง สอง คือ ดื่มน้ำเปล่าเยอะ ๆ ครับ เพื่อไม่ให้ร่างกายขาดน้ำ และก็ยังช่วยให้พวกเสมหะมันไม่เหนียวข้นด้วย สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้าย ไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับว่า ในครั้งต่อไปที่ต้องไปเลือกซื้อยาแก้หวัด เราจะเลือกจากชื่อยี่ห้อที่คุ้นหูเหมือนเดิม หรือจะลองพลิกดูฉลากยา เพื่อดูที่ตัวยาสำคัญ แล้วเลือกยาที่มันตรงกับอาการของเราจริง ๆ ดีล่ะครับ